แบบนี้ต้องสีแดงนะฮะ
คืออะไร
กรุงอะแดปเตอร์
อยากกิน อาหารญี่ปุ่นอะทำไงดีวะ
แล้วสกิด
อาหารญี่ปุ่น
บอกเลย ไข่เต็มกราฟ
โอเค
อุ้ย
ใครแม่งไม่พิกกับฮีโร่วะ
เฮ้ย น่ารักจังเลยตอบด้วย ถ้าตอบเนี่ยเราแพ้แล้ว
<laughs>
เฮ้ยเพราะ no talk no win นะเว้ย
ก็ใช่ไง no talk ว่า no win อยู่แล้ว
นี่แต่มัน talk อะมัน talk แสดงว่าเรา no win อะเด
I can be just talk
เฮ้ย ซ้าย
เกนจิไม่ต้องไปไล่บล็อกริปเปอร์ด้วย ริปเปอร์ไปทางขวาแล้ว
ยิงโดนหัวใครวะน่ะ ยิงมั่วโดนหัวใครวะ
ก็จะ RDPS มั้งฝั่งนู้นน่ะใช่แล้วมัน RDPS จริงด้วยว่ะ
เอ้ย
โอ้ยใครยิงกูวะไอ้เหี้ยริปเปอร์อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้นี่คือตัวฟาร่าอย่างนั้นหรอม
ใช่ มีป้อมอยู่ตรงไกลๆนะ
แม่รู้เยอะทำไมเลือดมันไม่เต็มสักทีวะ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ยืนรับอยู่แนวหน้าไง
ไอ้เหี้ยไลฮาร์ดเขาไม่สลับกันเหรอ เอ้าไอ้ไลฮาร์ดพุ่งไปแล้วไอ้ผี
ไอ้ฮาร์ดออกไป
เรียบร้อยแม่งไปตีโอ้โหชีวิตเกนจิไปช่วยอีกเวนจริงๆเกนจิออกไปช่วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไป เกนจิข้างหลังลูก
เกนจิออกไปช่วยอีก Never fail when I did to show
It's amazing how you could be
เกมเก่า
เขาบอกว่า you said best
<laughs> แปลว่า
เราบาเตียนมา บอกเลยว่าไม่ไหว
<laughs> แปลว่าการที่เธอไม่พูดอะไรอีกเลย
เฮ้ยถอยมาก่อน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 
กูหิวไม่ทันน่ะ มันหิวไม่แรงพอว่ะไปรู้เยอะ ไอ้เหี้ย
อ้าวใครเล่น
โอ้ถอย
ถอยแล้วเจ๊เลือดเหลือสองอ้อ น้อง
มึงอย่าให้อาริกาโต้ฆ่าดิวะ
ไม่เคยกินเลยครับกุ้งอะแดปเตอร์ เคยเห็นรูปยัง คุณคามเลิฟ
<laughs>
น่าจะเห็นแล้วนะ
ริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
เปอร์อยู่ไหน
อันนี้ healing อะไรอ่ะแป๊บนึง
โอ้ยเฮียยัง มึงยิง
อันนี้ healing แม่งถ้าตายกันเยอะขนาดนี้กูว่ากูไม่ไปดีกว่ามั้งคุณผู้ชม
เฮ้ยมีคนเข้าไปช่วยอยู่มึงอย่าทิ้งทีมเดี๋ยววะ
อย่าทิ้งทีมอย่างนั้นเหรอ
ถอยสุดท้ายบอกเลย
ถ้ากูไม่ทิ้งทีมทีมก็ทิ้งกูนี่ไงเรียบร้อย
ตลอด
นี่ไงเยจียูนาเดี๋ยวก่อนนะไอ้เฮียมึงอิดจีทั้งไอ้นี่เลยด้วยว่ะ <laughs>
Objective B.
จะมายุ่งกับน้องเยจีกูไม่ได้นะ
มันจะตายแล้วไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
ไหนน้องเยจิ เยจิอยู่ไหนฮาเดสเนี่ยเหรอ
ถอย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 บัสเตียนบัสเตียน
แบชเชียนแบชเชียนไอ้นั่นเสียไอ้แน็กเสีย
ล่วงไปควาย เอ้ยมันริปเปอร์อยู่กลาง point กลาง point
จำพอไม่เป็นไรลุกขึ้นมา
โอ้โหมีคนชุบกูด้วย
บินขึ้นไปบินขึ้นไปบนฟ้าบินขึ้นไปบนฟ้า ขอไปด้วยขอไปด้วยคนได้ไหม
ริปเปอร์อยู่แถวเนี้ย
ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่กับไอ้ลิงอยู่กับไอ้ลิง
ใครดูดดังจวบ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 วะเฮ้ย
เปลี่ยนเป็นลิงแล้วเหรอ
เปลี่ยนดิไว้นี้
มอยล่าอยู่ใน point เราข้างหลังข้างหลัง
กูฮิวกูฮิวมึงอยู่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 
ไอ้เหี้ย ไหวป่าวะเนี่ย ลิงกูช็อตใครวะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นั่นใครเอาฮิวเอ้ยชุบได้ชุบได้
โต๊ะ
ไอ้นั่นใครละมานี่มานี่นี่นี่
เลเซอร์จะตายแล้วอ่ะ
โหเลือดเหลือเท่าไหร่วะนะ
ป้อมอยู่ข้างหน้าเห็นบอ
ปล่อยมันมันไม่เข้ามาเราก็ไม่ว่าอะไร
ป้อมอ่ะมันยิงอยู่ไงข้างหน้าป้อมมันอ่ะ
ขอตั้งค่าก่อนได้มา
ตั้งค่าเป็นผู้หญิงเหรอตั้งค่า
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูโดน ยิงซัมแมนเทเวน
อืม
เมอร์ซี่ชุบ ฮิวกูหน่อยเมอร์ซี่
เมอร์ซี่ชุบตัวเอง
ไม่ฮิวกูหน่อยเมอร์ซี่
อย่าพึ่ง
เมื่อที่จ่าย
control
Die Wunder der modernen Medizin.
ติดตั้งอะไรไว้เอ่ย
มาเตียนเข้ามาใน point โอ้โมเทนคออีกเฮ้ย ดากอนบีคัมมีมาตาฟักเกอร์
วิชิต
โอ้ยเฮีย เออสเลนเดอร์ต้องเอาให้จบแล้วล่ะสเลนเดอร์
อย่าปล่อยพอยต์นะ อย่าปล่อยพอยต์นะคุณเจนนะ
สเลนเดอร์ไม่ได้นะลูกนะ
โอ้ดีมาก
เขาชื่อว่านาตาคิดนะครับหรือเรียกเต็มคือนาตาคิดโรมานอฟนั่นเองนะฮะ ไอ้เฮียนี่ก็
ดีมาก
พิมพ์เก่งจริงๆสัตว์
ไอ้นั่นใครเลือดเหลือเท่านั้นอ่ะ
This is not your time.
ลุกซะด้วย
Nope
แฮมแน่นอนกูบอกเลย โอ้มึงพุ่งอะไรกันวะน่ะ เฮียริวกินตรงไหนวะ
ใครวะน่ะ ใครข้างล่างใครข้างล่างมาแล้วมาแล้ว ไอ้แน่ออกมารับหน่อย
เลเซอร์มารับที่อะไรอะตายแล้วเนี่ย
ชิด ใครก็ได้โผล่หัวมาให้กู
มอยล่ามึงอย่าทำอย่างนั้น กลับเข้ามามึงไปดวลกับริปเปอร์มึงตลกปะเนี่ย เหี้ยยืนกลางพอยต์ทีมไปสัตว์เอ้ยเหี้ย
ยี่เสือกเห็น
ขอให้เจริญเจริญไอ้สัส
ทำไมมอยล่ามันฉีกขวาไปตายสองรอบแล้ววะ
ไปงัดกับริปเปอร์ไง
เหี้ย
มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรไปงัดกับริปเปอร์ไง
มันระยะมันไกลไปอะมอยล่าเนี่ยนะไปวัดกับริปเปอร์ตัวอย่างบางอะ
โอ้โหหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ตัวแม่งบางยิ่งกว่าป๊อกกี้อีกเลยแล้วแม่งเสียแล้วโดน Tracer ยิงหัว กูจะมาเสีย cooldown ในการชุบกับมึงไม่ได้นะครับผม Come on Rai Come on Rai นั่นไง Rai มันไม่ come on to me อะ
เทเซอร์ปล่อยไปไม่ค่อยมีพิธีภัยอะไรเท่า ไหร่
Baby come back to me
ริปเปอร์ข้างบนริปเปอร์ข้างบนซ้าย
เฮ้ยมีคนออก
ริปเปอร์ข้างบนซ้ายครึ่งหลอด ผมทเว้ยไม่มีใครตายนะไอ้เวร
อะไรเงี้ย เดี๋ยวบัสเตียนมันจะเข้ามาว่ะ
ริปเปอร์เข้ามาแล้ว ริปเปอร์เข้าข้างหลังแล้ว
เมอร์ซี่ตายแล้ว
ไอ้พอยไอ้เหี้ยบัสเตียนบัสเตียนบัส
โอ้โห ชุบมึงได้ไหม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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
บินไปบินไปบินไป
หนูยังไงนะเจจีว่าไงเจจี เจจีจ๋า
Pull together. We can do this.
เจจีของพี่
You should be at peak performance level.
มีขวามีเทเซอร์กับริปเปอร์นั่นเองครับผมริปเปอร์เข้ามาแล้วต้องมีการแพ้ตีกันเกิดขึ้นแน่นอนบอกเลย
It's almost over.
นั่นอยู่ตรงกลางแล้วมันอยู่ตรงกลางแล้ว
เมอร์ซี่จะตายหรือเปล่าเมอร์ซี่มันหนีไปไหนแล้ว
โอเค โอเคอาริกาโตโกไซมัส
Rocket barrage incoming! You needed a doctor?
อาริกาโต
นี่ครับไปทีเวีย
คาเฟ่เทเรียวิทมอยล่า คนไทยทั้งนั้นน่ะอ่านไม่รู้เรื่องหรอก <coughs> พิมพ์ตั้งนานนี่ไม่มีใครอ่านหรอก สวัสดีน้องเยจีนะครับ
วายวะบอกแล้ว no talk no win นะสัส